มาต่อ <coughs> นี่ผมก็เลี้ยวขวาเข้ามาเส้น เรียกเส้นคันคลองนะเส้นนี้ ทางเลี่ยงเมือง เชียงใหม่จอมทอง ถ้าใครจะไปอินทนนท์ก็ ใช้เส้นทางนี้ ถนน4 เลน ยาวไปเรื่อยครับ เลี่ยงอำเภอหางดงเลี่ยงอำเภอ สันป่าตอง ไปออกแยกดอยหล่อถ้าตรงไปก็เข้าลำพูน ซ้ายก็ กลับมาเส้นเดิมเส้น เชียงใหม่จอมทองเส้นเก่า108ขวาก็ไปดอยหล่อ เข้าจอมทองไปอินทนนท์ นะ แต่วันนี้ผมก็จะ มาสายเหนือ ชาวบ้านผมก็นี่ทางใต้ เส้นหางดงสันป่าตอง อันนี้ผมจะไป แม่ริม ก็ปั่นไปเรื่อยๆวันนี้วันเสาร์ รถก็ไม่ค่อยเยอะ ซึ่งปกติ เช้าๆที่นี่รถจะไม่ค่อยเยอะฮะ แต่ถ้าสายๆก็ ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดก็ น้องๆกรุงเทพอะครับ ยิ่ง มันหยุดยาวๆคนต่างจังหวัดมากันก็ ติด สาหัส อันนี้ผมก็จะผ่าน เส้นเมื่อวาน คือเกษตรไม่เกียร์ เมื่อวานโค้งนี่ครับ วิ่งเลาะ จะเห็นดอยสุเทพตลอด คืออยู่ที่นี่ดีอย่าง อยู่ที่ไหนก็เห็น อยู่ลำพูนยังเห็นแล้วครับดอยสุเทพอ่ะ ผมก็จะปั่นไปเรื่อยๆ บ่นมากเดี๋ยวเหนื่อย <laughs> อาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว จุดหมายที่ไหนเดี๋ยว ก็ตามกันมา จะพาไปเที่ยวไหนวะเนี่ย